สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ใบจะมาสอนโปรแกรม ZOOM นะคะ โปรแกรมฮิตที่ ใช้งานง่ายพอๆกับ Microsoft Teams เลยเพียงแต่ที่ใบยังไม่ได้สอนโปรแกรมนี้เนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่ในองค์กรเนี่ย สำหรับงานการใช้งานในองค์กรนะคะ การใช้โปรแกรม Microsoft Teams เนี่ยจะปลอดภัยมากกว่าการใช้โปรแกรม ZOOM นะคะ สังเกตว่าการล็อกอินของของโปรแกรม ZOOM เนี่ยจะล็อกอินง่ายมากเลย คือโหลดมาก็ล็อกอินผ่าน Facebook หรือ Gmail ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย มีข้อมูลเชิงลึกนะคะว่าโปรแกรม ZOOM เองเนี่ยก็เคยมีเอาข้อมูลเนี่ยไป ให้กับ third party บุคคลที่สามนะคะในการใช้งาน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถ้าในแง่ขององค์กรแล้วเนี่ยความ security ก็น้อยกว่า แต่ถ้าเกิดในแง่ของนักธุรกิจทั่วไปเรียนออนไลน์คลาสออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็มีความง่ายแล้วก็ใช้สะดวกมากนะคะ ก็ถ้าไม่ไม่กังวลเรื่องของข้อมูลที่เป็นเกี่ยวกับด้านความปลอดภัยของตัว Cyber Security เองเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะโปรแกรม ZOOM อ่ะเดี๋ยวไปจะมาเริ่มสอนกันเลยนะคะสำหรับตัวโปรแกรม ZOOM นะคะ อย่างแรกเลยก็ดาวน์โหลดโปรแกรมมาก่อนง่ายๆเลยพิมพ์ S เอ้ยโทษที Z นะคะ O O M แล้วก็ดาวน์โหลดแบบนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยใบใช้ MacBook นะคะ เพราะฉะนั้นใบก็จะกด เข้าตัว Download Center Zoom ตรงนี้ แต่สำหรับคนที่เป็นระบบ Windows นะคะ คอมทั่วไปเนี่ยก็สามารถเข้า Download for Windows ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ติดตั้งมาใช้งานโปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมาดาวน์โหลดให้แบบนี้เลยนะคะ โอเคใบดาวน์โหลดไปแล้วขออนุญาตเคลียร์ออก เมื่อติดตั้งโปรแกรมแล้วในคอมเรียบร้อยนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ตัวโปรแกรมนะคะ เข้าไปเลย หลังจากนั้นก็จะเจอหน้าตา Join a Meeting หรือ Sign In นะคะสำหรับคนที่เป็นผู้เข้าร่วมประชุมอย่างเช่นว่า เออ มีเพื่อนบอกว่า เฮ้ย เข้า Zoom ด้วยนะ เดี๋ยวจะคุยงานกันผ่าน ZOOM นะแล้วก็กด Join a Meeting เข้าไปนะคะ อันนี้สำหรับคนที่เป็นผู้เข้าร่วมนะคะ แล้วเราก็ใส่ Meeting ไอ ดี หรือว่า Personal Link ที่เขาส่งมาให้บอกว่า Meeting ไอ ดี นี้เราก็ระบุเลขลงไปนะคะ แล้วก็กำหนดชื่อของเราได้เองเลยนะคะ แล้วก็กด Join แต่สำหรับคนที่เป็น organizer นะคะ คนที่จะจัดประชุมขึ้นมาเนี่ย อย่างแรกให้เรา sign in ก่อนนะ sign in เนี่ย เราสามารถเอ่อ sign up ฟรีก็คือว่าไปสมัครลงทะเบียนเพื่อเป็น อีเมล sign in สำหรับโปรแกรม ZOOM โดยตรง หรือวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือ sign in ผ่าน Gmail นั่นเอง ส่วนใหญ่ทุกคนมี Gmail อยู่แล้ว แล้วก็หรือ sign in ผ่าน Facebook ทุกคนก็มีเอ่อ Facebook ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ สมมติว่าจะ sign in ผ่านอีเมลนะคะ ตัวนี้ใบก็เลือกบัญชี Gmail ของไบนะคะ ที่จะ sign in เข้าไป Do you want to allow this page to open Zoom ก็กด allow ไปนะคะ อ่าโอเค จะเข้ามาที่หน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะเจอหน้าตาที่เรา sign in เข้ามาคือ แม้แต่คนที่จะ join meeting เองเนี่ย คือทางที่สะดวกก็คือทางแรกกดจอยได้เลย ทางที่สองคือจะ sign in ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็มากดจอยตรงนี้อีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ ได้เหมือนกัน อ่ะส่วนคนที่เอ่อเป็น organizer ให้ไปที่ new meeting ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย ก็จะเจอหน้าตาตัวเองแบบนี้ ของไบร์ทจะมี background ขึ้นมาให้เลยนะคะ เราสามารถเปลี่ยน background ได้นะคะ จากนั้นจะมีขึ้นถามมาว่า join audio ไหมนะคะ ก็ก็ join with computer audio โอเค ปุ่มเมนูต่างๆนะคะ ปุ่มแรกนะคะ อย่างแรกเข้ามาเนี่ย ถ้ามีการจอยหลายคนมารยาทในการประชุม
มารยาทนิดนึงอะนะคะ
ก็ mute ไมค์ไว้นะคะ เพื่อปิดเสียง คือถ้าเราไม่ได้พูดเนี่ย เปิดไมค์พร้อมกันหลายคนเสียงมันจะตีกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะ mute ไมค์ไว้ แต่ถ้าจะพูดเราก็ unmute ออกแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ stop video เนี่ยก็คือเราอยากจะแชร์หน้าเราไหมนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการแชร์หน้าเราเราก็กด stop video ตรงนี้ มันก็จะขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์ใน Gmail ที่เราเซตเอาไว้ หรือถ้าไม่เซตเอาไว้ก็จะขึ้นเป็นตัวอักษรย่อชื่อเรานะคะ อ่านี้ไปก็กด start video เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ participant นะคะ security นี้ยังเคยเห็นเหมือนกันนะคะ อ๋อ โอเค participant นะคะ ก็คือดูผู้เข้าร่วมประชุมนะคะว่ามีใครบ้างนะคะ หรือจะเอ่อ invite เข้ามาเพิ่มก็ได้นะคะ โดยการ copy ยู อาร์ แอล หรือว่า copy invitation นะคะ ส่งให้ทาง ไลน์ อีกคนนึง หรือว่าเป็น meeting password ตรงนี้นะคะ บอกเขาว่า password อะไรเข้าไปนะคะ แชทนะคะ ในระหว่างที่เรา video conference คุยกันเนี่ย เราก็สามารถแชทได้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า แบบนี้นะคะ แชทเข้าไป หรือว่าส่งไฟล์ก็ได้นะคะ ส่งไฟล์งานจาก your computer หรือว่าใน Google Drive หรือ OneDrive ก็ได้นะคะดูเมนูอื่นๆบ้าง การแชร์หน้าจอนะคะ เราให้กด share screen ตรงนี้นะคะ เราสามารถแชร์ได้ทั้งตัวที่เป็น desktop ก็คือทุกอย่างที่จอเราทำงานอยู่เนี่ย ก็กดแชร์ desktop ตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วน whiteboard ก็คือการเหมือนเขียนร่วมกันนะคะ หรือว่าจะเอ่อโชว์ผ่านจะโชว์จะโชว์เฉพาะหน้าจอที่เป็น Safari Google Chrome อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่เว็บไซต์อยู่ส่วนใหญ่ไปแนะนำก็เป็น desktop ไปเลยนะคะ ก็ระวังการเปิดอะไรไฟล์อื่นนิดนึงนะคะ หรือจะเป็นแบบไฟล์นะคะ ไฟล์ก็คือแชร์ไฟล์ขึ้นไปเลยนะคะ จาก Google Drive ต่างๆนะคะ มันก็ basic เนี่ย ก็กดแชร์ desktop และอย่าลืมถ้าสำหรับคนที่ต้องการเหมือนแบบแชร์อยู่ช่อง YouTube หรือแชร์วิดีโอที่มีเสียงด้วยเนี่ย ก็ให้กดแชร์ computer sound ด้วยนะคะ ไม่งั้นเสียงจะไม่ไม่ได้ยินให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ โอเค แล้วตัวอย่างนะ เรากดแชร์ปุ๊บ อ่า มันจะขึ้นเป็นกรอบสีเขียวขึ้นมาเห็นไหมคะ ตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นหน้าจอของเราแล้วนะคะ ทุกอย่างที่เราเปิดตรงเนี้ยเห็นหมดเลยนะคะ ทีนี้เราอยากจะเอ่อ เขียนก็ได้นะคะ ความน่ารักของ Zoom วงแบบเออมันเก๋ดีอะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้ด้วยนะคะ สมมติแบบ เนี่ยกำลังพูดถึงตรงนี้อยู่เห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Okay.
ก็เคลียร์ได้ อ่า เจ๋งมากเลยอะ เซฟได้ด้วย โอ้โห ทีนี้ถ้าเราอยากหยุดแชร์นะคะ เราก็กด stop sharing นะคะ แบบนี้นะคะ Zoom เนี่ยค่อนข้างมีลูกเล่นเยอะนะคะ ในในการเล่นไปสังเกตมีไวท์บอร์ด มีเมื่อกี้ที่เขียนเนี่ยค่อนข้างจะแบบ ตอบโจทย์หลาย ๆ อย่างเลย annotate annotate นะคะ เมาส์ก็ได้เนี่ยโหเลือกเมาส์ เจ๋งมากจริง โอเค ทีนี้การ record นะคะ การ record ก็คือตรงนี้นะคะ เป็นการกดบันทึกในระหว่างการประชุมนั่นเองนะคะ ก็จะบันทึกการประชุมทุกอย่างที่เราคุยกันนะคะ เราสามารถ pause หรือจะกด stop เลยก็ได้นะคะ stop sharing นะคะ การมันการประชุมเนี่ยก็จะถูกเก็บไว้เป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ในเครื่องคอมของเรานะคะ reaction มีเดี๋ยวนี้มีให้ยกนิ้วกดไลค์แล้วก็กดปรบมือด้วยนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ อย่างเงี้ย โอเค ทีนี้การเปลี่ยน background ทำยังไงนะคะ มาดูกัน อ่า เห็นไหมคะ ตรงที่เป็นเครื่องหมายวิดีโอนะคะ ที่มี stop video เนี่ย ให้กดเครื่องหมายลูกศรนะคะ แล้วกด choose virtual background ตรงนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ เลือกได้หลายอย่างเลย เป็นทะเลก็ได้ เขาก็จะให้เราดูก่อนว่าจะเลือกอันไหนนะคะ หรือ none ก็คือแบบ background จริงๆของเราเลยนะคะ นี่คือการเปลี่ยน background นะ โห ฟังก์ชันมันเยอะมาก สอนในทั้งหมดก็คงไปทีละอันก่อนนะ เอาแบบ basic ง่ายๆก่อน อ่ะ นี่ก็จะได้ background แล้วนะคะ ดูดู หลังจากนั้นถ้าจบการประชุมก็กด end meeting จบแล้ว end meeting for all leave meeting ไปก็คือออกจากการประชุม ถ้า end ก็คือแบบจบ เพราะเราเป็น organizer เราสามารถปิดการประชุมนี้ได้ก็กด end นะคะ เพียงเท่านี้เองโปรแกรม Zoom นะคะ เบื้องต้นนะคะ ตรงนี้เบื้องต้นเลย เอาไว้อยากถ้ามีอะไรถามนะคะ หรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนอีกเนี่ย สามารถ ทักมาบอกกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่ใบจะอัปเดตให้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ